สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จะมาบอกวิธีการเปิดกรงเพื่อเข้าไปเอา Lumenspar กันนะครับ ข้างในมีหีบสมบัติด้วย โดยอันดับแรกเราก็ว้ามาจุดที่ mark ไว้ก่อนครับ แล้วก็เดินตามทางไป พอมาถึงตรงนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยมันจะมีพวกกองโจรอยู่ ซึ่งผมกำจัดไปแล้ว แล้วก็ตรงเสานี้มันก็จะมีชิ้นส่วนแผนที่ขุมทรัพย์ครับ ให้เก็บ ซึ่งผมเก็บมาแล้วเรียบร้อย เสร็จแล้ววาร์ปมาจุดต่อไปเลยครับ ใน Chasm ที่ผม mark ไว้ แล้วก็เดินตามทางไปเลยครับ พอเดินมาถึงบริเวณนี้นะครับ ก็จะเจอกองโจรล่าสมบัติอยู่ ซึ่งผมกำจัดไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน แล้วก็มันก็จะมีชิ้นส่วนแผนที่ขุมทรัพย์ อยู่บริเวณเสานี้เหมือนกัน นี่ครับ ชิ้นส่วนที่เก็บขึ้นมาได้ พอเราเก็บได้ครบสองชิ้นปุ๊บ มันก็จะได้เป็นแผนที่ลายแทงขุมทรัพย์ เนี่ยครับ แผ่นใหญ่ขึ้นมา ซึ่งพอเรากดอ่าน มันก็จะบอกพิกัด ที่เราจะลงไปเอาไอตัวไอเนี่ยครับ Lumenspar แล้วก็ทำการวาร์ปมาตามจุดที่ผม mark ไว้ได้เลยพอเรามาถึงนะครับ มันก็จะเจอพวกกองโจรล่าสมบัติอยู่ก็ให้เราทำการกำจัดไปก่อนครับ แล้วพอกำจัดเสร็จ
あっぱれでござるな。
เราก็จะเห็นหลังหีบสมบัตินะครับ นี่แหละครับ เป็นประตูเข้าไป พอเข้ามาได้เราก็จะได้รับความสำเร็จเพิ่มด้วยครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ
あっぱれでござるな。